นี่คือกระทงที่เราจะพาทำในวันนี้นะคะ เป็นกระทงหงส์จากใบมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วัสดุหลักของเรานะคะ ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นใบมะม่วงนะคะ ใบมะม่วงเราจะทำเป็น2ส่วนนะคะ จะมีส่วนที่ทำเป็นตัวขนาดของตัวหงส์แล้วก็ขนาดของตัวกลีบติดข้างกระทงนะคะ อันนี้กลีบติดข้างกระทง ขนาดตัวใบก็คือจะขนาดประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวกระทงอันนี้ก็คือเราสามารถหุ้มใบตองหุ้มหรือว่าเอาใบมะม่วงหุ้มก็ได้นะคะ อันนี้ปูจะใช้เป็นตัวกระทงเก่าที่ปูทำไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาเนาะ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำตัวหงส์ก่อนนะคะ ตัวหงส์นะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวแกนลวดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะม้วนตัวยอดก่อน อันนี้ก็คือด้านหลังใบนะคะ เราก็ม้วนแบบนี้ได้เลย เราก็สอดลวดนะคะ สอดลวดเข้าไป แล้วก็เย็บยึดงานไว้แบบนี้ ชั้นต่อไป ให้วางตัวใบมะม่วงของเราไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับลงมาแบบนี้ ชึบ แบบนี้นะคะ เราไม่พับลงมาแบบนี้เราจะดันขึ้นไปนิดนึง ทำเหมือนตัวผ้านุ่งนิ้วบายศรีนะคะ นี่จะประมาณนี้ แล้วก็เย็บได้เลย ทีนี้ก็ทำแบบเดิมนะคะ ไล่ลงมาเลย ให้ปูจะให้ดูใบที่ขนาดใกล้เคียงกันมาพับนะคะ เพราะเวลาตัวกลีบเราทำแล้วก็จะได้ขนาดที่ใกล้เคียงกัน นะ เอาใบกลางๆค่ะ ประมาณนี้ วิธีการพับจับด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ไขว้ ลงมา แบบนี้ แล้วก็จับอีกฝั่งหนึ่งพับไปด้านหน้า นี่นะคะ นี่ไขว้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เย็บเลย ดูอีกใบหนึ่งนะคะ จับพับลงมา เฉียงแบบนี้ ให้ปลายเขาเฉียงแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็พับไปด้านหน้า ไขว้กันแบบนี้ แล้วก็เย็บค่ะ จะได้แบบนี้ ทีนี้ เราทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปูใช้ลายคลิปแล้วนะ อาจจะดูแบบ เยินๆนิดนึง ไม่ว่ากันนะคะ วิธีการติดนะคะ เราก็วางไปด้านข้างของกระทงแบบนี้เลย ปูจะไม่เอาขึ้นสูงนะคะ ก็คือจะเอาปิดตัวกระทงไปแบบนี้พอดีเลย แล้วเราก็จะใช้ตัว เข็มอันที่สองเราก็จะวางลงไปแบบนี้ นี่นะคะ ลักษณะให้เป็นแบบนี้ อันต่อไป นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ แกนตรงกลางตรงนี้ทิ้งไปนะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ จับเขามาชิดกันแบบนี้ แล้วก็เย็บแม็กไว้ ชึบ พอเราเย็บด้านบนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะ เอามายึดใส่ตัวด้านข้างกระทงของเรา ชึบ ยึดไว้ก่อนนะคะ ชึบ เป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเปียยกนมกันค่ะ ชึบ จับเปียไขว้กันแบบนี้ นี่ ได้หนึ่งอันแล้วปูก็จะยึดไว้นะคะ อันที่สองก็ไขว้ จับไม่ถนัดมือเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เราก็จะ ยึดไว้ อันต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ แล้วก็ยึดไว้ ทีนี้พอตัวใบของเราตรงนี้ จะหมดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต่อได้เลย อันนี้เราจะเปียไว้เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เอามายึดไว้ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็ยึดในลักษณะเดียวกัน